พี่น้องราชินีลูกทุ่งทำบุญครบรอบแม่เล็กด้าน ทายาทพุ่มพวง ล้วงไหสามตัวตรง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนในประเทศไทยที่ไม่มีใครไม่รู้จัก สำหรับราชินีวงการเพลงลูกทุ่งอย่าง พุ่มพวงดวงจันทร์ เป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งเจ้าของฉายา ราชินีลูกทุ่ง ได้ชื่อว่ามีน้ำเสียงออดอ้อนหวานจำเนื้อร้องได้แม่นทั้งที่ไม่รู้หนังสือ และเป็นแม่แบบให้แก่นักร้องรุ่นหลัง และล่าสุดพี่น้องราชินีลูกทุ่ง นั้นก็ได้ทำบุญครบรอบสี่ปี คุณแม่เล็กจิตรหาญ ที่พิพิธภัณฑ์เรือนไทยหุ่น พุ่มพวงดวงจันทร์ จังหวัดกำแพงเพชร ครอบครัวราชินีลูกทุ่งเดินทางมาร่วมพิธีทำบุญครบรอบการเสียชีวิตปีที่สี่ของคุณแม่เล็ก หรือ คุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์อายุ แปดสิบสาม ปี ขณะที่ทางด้าน เพชรทายาทพุ่มพวงดวงจันทร์ล้วงไหเลขเด็ดสามตัวตรงโดยงานนี้ เพชรพุ่มพวง ได้จับลูกปิงปองจากไหได้เป็นเลขหนึ่งสามหกเพื่อให้แฟนเพลงและแฟนข่าวได้นำไปลุ้นกันอีกด้วย